สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาแจ้งงานรายวันอีกแล้วเรื่องมันนีม้มีงานเข้ามาอยู่เจ็ดงานมาฟังกันเลยว่าจะมีแบบที่ไหนเนาะงานที่หนึ่งจะเป็นงานแบบบ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนรัต้นอยู่ที่เดือนแปดพันบาทถึงสองหมื่นบอกเหตนงานเป็นที่ชนบุรีเนาะเป็นนาทีดูแลแผู้สูงอายุ 20, าททยผู้ย,ยิงอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นโรคไตต้องน,นอนกับผู้สูงอายุนั่เนานะสว่วนนางานที่สองก็จะเป็นงานแบบบ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนรัต้นอยู่ที่เดือนห้าพันบาทบอกเหตุงานเป็นแบบที่ มีในจางสาคนบมมีส like ัต well, like right ์เอียงเพ็นนคดแลผู้สูงอายุหนึ่งคนอายุเจดสปีเป็นโรคกำเนืออ่อนแอเนาะต่องนอนกับผู้สูงอายุน้ำานหนก่อนส่วนงานทนสามจะเป็นแมบานหัวไป้นมองคนบาตองลางมีในจางอยู่สคนบมมีสัตเียงเด้ออันนี้ส่วนัานที่สีจะเป็นแม่บ้านไปสาวเย็ดครับผมเห็นงานเป็นูซีลเนาะ เลือนเดือนนี้นได้จางหายเป็นวัดวัดลาศีลอยเกยริ้างานแปดโมงจุย่เลยงานเจ็ดโมงสุยุ่นัที่อาสานที่ทำงานเป็นของสาวมี่ยูสิทองส่วนงานที่หาจะเป็นแบบบ้านถัวไปเืเดือนเหมือนสององเห็นงาน,นมีแมนยูกรมตับสกสุลไพ่ที่ในจังสี้นมาสองเนาะเพราะคนที่ทำความสะอาบ้านปรกขาที่าได้ส่วนงานที่ตงจะเป็นงานแบบบ้านวัวไปเงืนเดือนลงต้นอยู่ทียงเหมือนสันบาทมองเห็นงาน,นมีแมจุนดุลีศรีราชาเนาะ มีนาจ่าอยู่สคนบนมิซัทเอียงเรือข้อคนที่เดินทางไปตักประวัดได้สว่วน,นง,งานสุดทายงานที่เจ็ดจะเป็นงานแบบบานทั่วไปมี่เือ 2, งลงต้ทีสองบาทสถานที่ทำงานนี่อยู่หัวาฮิตมีนายจ่าสามีม้าหนึ่งตัวนขอคนที่ไปอยู่มาเห็นกับนายจ่าใหญเด้อสว่วนในเจงานนี้่ะใจมีมือยุทธไทยสีวันค่ะบนยุทธจด้เป็นทีวันละหารอยสบายเนาะสำหรับจะแจ้งงานไว้สานีเรืองมนาจะมาแจ้งงานสึงเรือหรับสบายดี